ลูกสาวกับลูกชายป่วยมานานยัง10 กว่าปี
ลูกสาว16 17 ปี
อยากไปอะค่ะ
เฮ้ยเราต้องสู้ดิเราต้องสู้
ไม่อยากเป็นภาระ
ต้องสู้ต้องสู้
เราต้องสู้เราต้องฝืนใจสู้ถ้าเจอหมอเก่งๆเนี่ยเผลออาจจะลุกได้นะคือตอนนี้ป้าเป็นคนเดียวเสาหลักคนเดียวเลยทั้งครอบครัว
ค่ะหนักหนัก
แล้วก็เป็นมะเร็งด้วย
มีคนเดียวเลยตอนนี้ทั้งครอบครัวที่ดูแลทั้งบ้าน
ใช่ แล้วก็เป็นมะเร็งด้วย
โอ้โห
ตัวแกก็เป็นมะเร็ง
ดูแลสี่คนนะไม่ใช่
ทางนี้ก็ทิ้งไปแล้ว
รวมตัวเองด้วย
สามนะ ไม่ใช่
ใครอีกคนอ่ะ
อัลไซเมอร์อีกคนนึงอะ
ก็มีอัลไซเมอร์
สุดยอดเลยนะ
ชอบวิ่งออกจากบ้าน
เออวิ่ง
วิ่งออกจากบ้าน
ปีนรั้วเนี่ยค่ะคุณเนี่ยช่องเนี้ยแก
ปีนเลยเหรอ
ใช่ต้องมัดไว้นะ
ไปได้ ต้องมัดรอบ
เหรอ
ต้องมัดไว้
แรกอ่ะ
โอ้สวัสดีครับลุง
ดี
พูดคุยบางครั้งก็รู้บางมีรู้เรื่องไหมมีครั้งไหน
มี รู้
อัลไซเมอร์นี่เป็น2อาการนะครับ
ค่ะจิตเภท
อีกอาการหนึ่งเป็นยังไงครับ
อีกอาการหนึ่งถ้าเป็นมาจะไม่นิ่งจะเก็บของ จะพูดจะไป
จะออกข้างนอกอย่างเดียวเอาไหมลุงเอาทีวีไหม
จะ
มาติดทีวีให้เอาไหม ยิ้มเลยนะ เห็นไหมลุงจะได้ไม่เหงาจะได้ดูทีวีดูอะไรได้เพลินๆไม่ต้องคิดมากว่าเดี๋ยวได้รู้จักผมแล้วสบายแน่นอน สวัสดีป้าสวัสดี ดีครับเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เอาคุยโทรศัพท์อยู่
ไม่คุย
ไม่ได้คุยค่ะ
อ๋อ
กินน้ำ
จำได้ไหมจำได้ไหม
อัน
โอ้จำแม่นมากเลย
ก็เล่นสั่งมาจะทั้งพิซซ่าทั้งไก่ทอด กินไม่หมด
<laughs> กินได้หมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยวันนี้ซื้อนี่มาให้ด้วยนะซูชิซูชิไปเอามาที่อยู่หลังรถไอโยไปหยิบมา
อุ้ยซูชิ
กินไหม
ไม่ได้กินเลย
แล้วคุณลุงจำอะไรไม่ได้เลยเหรอปะ
ไม่คุยไม่ช่วง
ช่วงนี้
ไม่คุยเลยเหรอ
นี้ ไม่คุย
ช่วงนี้ไม่พูดเลย
เหรอ
พูดเลยเป็น
ทำไมเขาถึงไม่พูดเลยอ่ะ
เข้าห้องน้ำอย่างเดียว
ไม่พูดไม่คุยกับใครเลยเหรอ
เข้าห้องน้ำอย่างเดียวเลย แล้วเป็นอะไรก็คือแบบ ไม่มีแรงลุก
เหรอ
บางทีก็อยู่ในห้องน้ำทั้งคืน
บางทีป้าออกไปข้างนอกล้มในห้องน้ำ
โอ้อันตรายมากเลย
ป้าก็เอาไม่ได้คือป้าผอมลงเยอะเลยนะเครียด
อืม อืม
ขายของไม่ได้ไป 4-5 เดือนนะ
แล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะเดี๋ยวติดทีวีให้ลุงเขานี่ซื้อมาให้แล้วนะซูชิ นี่เพียบเลยกินให้หมดนะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าข้างในแล้วห้องข้างในป่ะ
ข้างในเลยข้างในเลยไป
ข้างในเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย
อนุญาตนะครับ
ชึบชึบนี่แหละอันนี้ลุงจะอยู่ในนี้นะครับ คุณลุงเขาจะอยู่ในนี้ คุณลุงเขาไม่ค่อยพูดลุงสวัสดีจำได้ไหมซื้อทีวีมาให้แล้ว ทีวีอ่ะ จำได้ใช่ไหมที่บอกจะซื้อทีวีมาให้ลุงจำได้ใช่ไหม เนี่ยมาแล้วทีวีมาแล้วทีวีมาแล้ว ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วนะผมนี่ผอมลงแล้วเนี่ย
ผอมลง
ใช่ไหม
ป้าก็ผอมลงแล้วนะ
อ๋อ
ค่ะ
ป้าก็ผอมลงแล้ว
ผอมป้าผอมลงหายไป
ลุงผอมลงทำไมผอมจังเลยอ่ะ
แกก็กินอยู่ข้าวแต่ว่า มันยังไง
มีทีวีดูแล้วซื้อทีวีมาให้ติดไว้ข้างบน
ที่เที่ยวแก
ลุงยิ้มเลยลุงบอกสุดยอดนะมีทีวีดูแล้วไม่เหงาละไม่เหงาละมีทีวีแล้ว
โอ้ยได้จอใหญ่หน่อยนะ
อ้าวจอใหญ่เลยมาเริ่มเลย ติดมุมนี้ได้ไหมพี่
ได้
มันเป็นแผงนี้ติดได้ไหม
ติดได้ไหม
ถ้าเอาต่ำไปแกก็กด
ต้องเอาสูงๆหน่อย
ต้อง ลุงแก
ต้องสูงๆ
หล่นแน่
43มันไม่หล่น โอ้โห
มันแค่
ไม่น่าจะได้พี่แค่
ไม่ได้
เหรอ
แค่ดำมันก็จะไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
แล้วไปติดตรงไหนเนี่ย
ถ้าได้มันก็จะเป็นแบบพวกอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวนะ
เอามุมนู้นดีกว่า
มุมนะ
แล้วหันเตียงลุงมาอย่างนี้
ใช่ถ้ามุมนี้ก็
มุมเนี้ยเอามุมเนี้ย
มุมกว้างๆนะโอเค
เออมุมกว้างเนี่ยแล้วหันเตียงลุงหันหัวมาอย่างนี้
โอเคโอเค โอเค ลุงนั่งก่อนลุงนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวจะลากอันนี้ออกให้
ระวังระวังล้มนะว่าโต๊ะไม่ค่อยแข็งแรงนะ
นะ
รู้จักไหมลุงรู้จักไหม จะ โอ้ยลุงรู้จักชายเมืองสิงห์ด้วยแสดงว่าลุงยังพอจำได้อยู่ชายเมืองสิงห์ใช่ สมัยรุ่นลุงเลยนะรุ่นลุงเป็นวัยรุ่นเลยนะชายเมืองสิงห์ใช่ นี่เห็นไหมลุงก็เปิดหนังดูเปิดละครดูได้สบายเลยทีนี้ลุงยังพอจำได้อยู่เนาะยังจำได้อยู่แจ๋วลุง ชอบไหม ชอบไหมไม่ชอบแจ๋ว
ป้าอยากได้โต๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนั้นอะ
สั่งชุดนอนไหนโต๊ะแบบไหนป้ามาพาผมไปดูมา
ขาวมันโผล่หมดวันนั้นไปพาลูกค้าหล่น
เนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้โต๊ะก๋วยเตี๋ยวแบบไหน
ป้าซื้อ 4-6 ปีที่แล้วมันตัวละ1,400อ่ะ
โอ้ป้าตอนนี้ใช้โต๊ะอะไรแบบนี้เหรอ
จ้าใช้แบบนี้
โอ้ยแล้วตอนนี้ไปตั้งร้านอยู่ตรงไหนอะ
อยู่โซนบิ๊กซีอะค่ะ
โซนบิ๊กซีเหรอแล้วเปิดร้านทุกวันไหม
เวลา เปิดทุกวันแต่ วันนี้พรุ่งนี้ วันเสาร์ป้าหยุดไปหาหมอ
ค่าเช่าที่วันเท่าไหร่
วันเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์
เหรอ
650 วันธรรมดา350
650วัน
โอ้โห
แล้ว
450
ค่าเช่าที่ขายก๋วยเตี๋ยวอะนะ
450
จ้ะ อันนี้เป็นของ
แล้วเราขายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนก็ได้อยู่นะวันละ5-6 พัน
อ๋อเมื่อก่อนขายได้
ทุน 4,000 ทุน 4,000
5-6 พันอยู่เหรอ แล้ว ทุน 4,000
หักค่าของค่าอะไรออกก็เหลือ1,000 กว่าบาท
เหลือ 1,000 กว่าบาทแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะ เดี๋ยวนี้ 2,000 เมื่อวานขายได้ 2,500 ลงทุนไป
ขายได้ 2,500 เหลือหั ก
เพิ่งไป
4,000ไม่เหลือ
ขาดทุนด้วย
3 วันถึงจะได้ทุนเดี๋ยวนี้
เหรอ
4 เดือน 5 เดือนมานี้ป้าถึงได้ เป็นหนี้รายวัน
โอ้
เมื่อก่อนป้ายังได้หยอดค่า
นี่ไปติดค่าไก่ค่าเส้นอีก
ไปติดค่าไก่ด้วย
<laughs> ต้องหมุนจากไปครึ่ง
แล้วป้าไปเอาตังค์ใครมา
ตังเฮีย
เขาปล่อยเงินกู้เหรอ
จ้ะ
โอ้รายวันเหรอ
รายวัน
ไปเอามาให้ไหร่
เอามา20,000ใช้ไป10,000ละเหลืออยู่
อ๋อเขาเก็บดอกยังไง
250ต่อวัน
250ต่อวัน
250นี่
20,000โอ้โหแม่ง
20,000นี่
20,000ก็500
20,500 หมื่นละ250
แต่ว่าส่
ต่อวัน
งต้นส่งดอก
ไม่ใช่มันหักต้นหักดอก
พร้อมกัน หักต้นไปเลยหักดอก
เท่ากับ 120 ต่อเดือน
โอ้โหเยอะนะ
นี่ถูกกว่าคนอื่นนะ
เนาะ
มาต่างชาติพวกนี้
แต่ว่าใช้ไปแล้ว10,000ใช่ไหม
ค่ะ
เหลือค้างอยู่10,000ใช่ไหมเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผมจ่ายให้ ป้าอย่าพยายามไปเป็นหนี้เยอะป้าเชื่อผมเพราะว่าถ้าป้าไปเป็นหนี้เยอะหนึ่งไหนจะค่าใช้จ่ายขายของได้กำไรมาก็ต้องเอาไปจ่ายดอกถูกไหมมันจะไม่เหลือพอใช้ ถ้าเราไม่มีหนี้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปกู้มาเนี่ยเราต้องจ่ายดอกแล้ววันหนึ่งป้าขายก๋วยเตี๋ยวได้กำไรไม่กี่บาท ครึ่งหนึ่งก็แทบไปจ่ายดอกก็แทบหมดแล้วมันก็ไม่เหลือไม่พอ
หมดแล้วบางวันนะหมดแล้ว
เหมือนทำงานให้คนอื่นเขาอะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปเป็นหนี้เลยค่าบ้านเช่ายังไงอะเดือนเท่าไหร่
6,500
เดือนละ 6,500 โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ อยู่มากี่ปีแล้ว
5 ปีละ
อยู่มา5 ปีแล้วเนาะแต่ว่าอยู่กับหลายคนด้วยแหละทุกคนนะครอบครัวหลายคนด้วยทั้งลูกทั้ง
มันไปไหนไม่ได้อ่ะมันคุณอันมาซื้อให้หน่อยสิบ้านหลังเนี้ย
เขาขายเท่าไหร่
3 ล้านป้าจะได้เช่าคุณอัน
โอ้แต่ขายแพงอยู่นะบ้านหลังนี้ขาย3 ล้านเลย มันไม่ใหญ่นะมันเล็กนิดเดียวเองนะเดี๋ยวนี้ทาวน์โฮมสวยๆอะป้าหลังละประมาณ3 ล้าน2 ล้าน3 ล้านเอง ทาวน์โฮมแบบสภาพดีๆกว้างๆอ่ะ เพราะว่าถ้าไปย้ายไปอยู่ห้องเล็กๆมันก็ไม่ไหวนะ
ต่างกัน500
ต่างกัน 500เองเหรอ
บ้าน ฝั่งโน้นอะที่บ้าน ยาวๆเขาจะลงมา
เดี๋ยวนี้ค่าเช่ามันแพงเนาะ
อ้วนนะเนี่ย
อ้วนเหรอ
อ้วนกว่าอาเพื่อน
อ้วนกว่าเก่าเหรอ
อ้วนขาว
พอกินเยอะไงป้ากินเยอะแล้วก็นอนดึกด้วยแต่ป้าผอมลงนะเนี่ย ผอมใช่ไหมผอมกว่าเดิม
หอม หอมมาก
ปีนี้60เท่าไหร่ละ
61
61แล้ว
อันกินไม่เผื่อพี่
เนี่ยซื้อของมาให้แล้วเพียบเลย
ซูชิ กินเป็นแต่ หน้าธรรมดากับปลาดิบกินไม่เป็น
โอ้ยอันนี้สุกอันนี้หน้าธรรมดา เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย ซูชิเพียบเลยสั่งมาให้
ของโปรดหลานอีกแล้ว
มีหลานด้วยเหรอหรือว่าอยู่กัน4คน
อยู่สี่คน
อยู่สี่คน
อ๋ออยู่4 คน
จ้ะ จ้ะ
ไม่มีหลานเนาะ
มีก็อยู่ต่าง ทะเบียนอะไรน่ะ
ลูกพี่ชาย
ทะเบียนรถผมอ่ะ
จ้ะ
ป้าไปซื้อหวยเหรอ
จะไปซื้อลอตเตอรี่อะสิ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบหนึ่งเผื่อถูก
เพื่อถูกรางวัลที่ 1ใช่ไหม
6 ล้านจะได้ซื้อบ้าน
เพื่อถูกรางวัลที่1นะ
<laughs> อ่านเอาโชคไว้ให้ป้าเผื่อมันป้าได้โชคต่ออีกไง
โอ้ยถูกยากป้า
เนาะ
แต่อย่างว่าแต่เราคนทำมาหากินเราก็หวังนะหวังว่ามันจะได้ฟุกได้ปาฏิหาริย์ให้มันถูกรางวัลลอตเตอรี่อะไรนี่แหละ
แต่ว่า ไม่หรอก ป้าไม่ชอบเล่นหวย
นี่แหละเป็นทุกคนแหละป้าเพราะคนเราบางทีลำบากเราก็ไม่รู้จะไปพึ่งอะไรเราก็หวังว่าเราจะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งๆไว้เผื่อโอกาสจะเป็นของเรายากลุงยากป้ายากกว่าจะถูกได้ยากมาก ผมไลฟ์สดอยู่ในนี้นี่พี่หันหน้ามาทางนี้
นี่แหละนั่งทำท่าคนนี้แหละหนักกว่าเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่หนักหรอกยังไงก็ลูก
เห็นไหม
ที่ออกไปร้านไม่
นี่เวลาพี่ว่างใช่ไหมพี่ไม่มีอะไรทำพี่ก็กดเข้ามาดูผมไลฟ์สดเกือบทั้งวัน TikTok นี่หาเงินได้นะเดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพี่ไปสมัครใช่ไหมพี่จะให้ป้าเนี่ยไลฟ์สด ไลฟ์สดปุ๊บเดี๋ยวผมอ่ะกดเข้ามาหาพี่แล้วเรามาแบ่งกันคนละครึ่งโอเคไหม
จริงเลย
<laughs> จริงดิพี่บอกจริงดิ <laughs> จริงๆนะป้า
ของขวัญเลยอ่ะ
ใน TikTok ไลฟ์หาเงินได้นะ ได้ตังค์เวลาคนส่งของขวัญมาให้เราอ่ะเราก็จะได้ตังค์
ถ้าเล่นไม่เป็นอ่ะ
ป้าก็ต้องหัดจริงๆ บางทีป้าไปขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมลูกอยู่บ้านอ่ะอย่างน้อยอ่ะได้วันละ200-300หรือ500ก็ยังดีมันได้จริงๆนะป้าใน TikTok อ่ะ
บางทีแกนึกไม่ถึงเข้าใจไหมชาวบ้าน
มันได้จริงๆมันได้จริงๆเดี๋ยวจะสอนให้สอนวิธีหาเงินดีกว่า
เล่นโทรศัพท์ยังไม่เป็น <laughs> สอนยากเลยอ่ะ
เดี๋ยวสอนวิธีหาเงินป้าดีกว่า ไม่มีง่ายกว่าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะป้า
มันสมองมันไม่ไปอ่ะ
ง่ายกว่าขายก๋วยเตี๋ยวเยอะเดี๋ยวสอน ทุกคนไปกดติดตามพี่เขาเร็วตอนนี้คนติดตาม400กว่าแล้วไปพี่ทุกคนไปกดติดตามไม่ถึง1,000คนครับพี่เขาจะได้ไลฟ์สดได้ทุกคนเขาจะได้สร้างรายได้ได้อย่างน้อยเนี่ยช่วยสร้างรายได้ได้เนี่ยลูกยังไลฟ์อยู่บ้านแม่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่หาเงินได้2ทางเลยนะ จริง ช่วยอะไรก็ไม่เท่ากับช่วยสร้างอาชีพป้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันหาเงินได้เดี๋ยวนะผมกดติดตามด้วยอ่ะ ชึบ พี่แล้วพี่ก็จะกดเป็นไหมพี่ลองเข้าไปช่องผมหน่อยเข้าไปไลฟ์ผมเมื่อกี้นี้ เข้าไปในไลฟ์ผมชึบ
ช่องอันอยู่ตรงไหน
ช่องอันเมื่อกี้เนี่ยไปกดค้นหา ชึบกดไปอั๋นโอกิชึบเจอไหมกดเข้าไปในไลฟ์สดผมโปรไฟล์กดโปรไฟล์นั่นแหละจิ้มเข้าไปชึบเดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง
ขอดอกไม้กำลังใจ
ใช่เวลาใครเข้ามาเราก็บอกว่าพี่ๆคะขอกำลังใจหน่อยค่ะทำอะไรชวนคุยไปด้วยอะไรคุยสารทุกข์สุขดิบ เวลาใครส่งให้เราเราก็ขอบคุณค่ะเนี่ยพี่นำพลส่งหมีให้เห็นไหม
ขอบคุณสำหรับตุ๊กตาหมีด้วย
ขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เนี่ยอุ้ยมีสิงโตเหรอเฮ้ยสิงโตโอ้โห สิงโตรู้ไหมเท่าไหร่เนี่ยเงินสด 8,000 โอ้ my god ทุกคนพี่อะไรอ่ะที่เป็นรูปหมีอ่ะ
ไหนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร อุจินเหรอเดี๋ยวสิ พี่เขาชื่ออัดพี่อัดนะพี่อัด เมื่อกี้พี่อัดส่งสิงโตให้ พี่กับป้าเลยขอบคุณก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อาดขอบคุณพี่ๆทุกคน
ขอบคุณคุณอาจนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังใจ
เนี่ยพี่อัดพี่นำพลใช่เนี่ยพี่ๆเข้ามาช่วย
ได้แล้วเหรอ
support เห็นไหมเนี่ยส่งหมีส่งอะไรให้กันเต็มเลยเห็นไหมเพียบเลย สมมติเราไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะเรากดปิดตัวนี้ถ้าเราแบบง่วงนอนแล้วเราเหนื่อยแล้ว เรากดตรงนี้กดจบไลฟ์ปุ๊บมันจะขึ้นอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่เรากดตรงนี้ แล้วไปที่ตรงไหนที่ผมสอนไว้ไปตรงไหน
โปรไฟล์
โปรไฟล์อ่ะที่ตรงไหนอีก
แล้วก็ 3
3 ขีด
3 ขีดแล้วตรงไหนอีก
แล้วก็ยอด
ยอด
ยอดคงเหลือ อ่ะเราได้ตังค์เท่าไหร่หูได้ตังค์เท่าไหร่ดูสิ 7,000
7,103
โอ้ดีใจไหม
แป๊บเมื่อกี้นะ
ดีใจไหม
ดีใจมากมากเลย
เห็นไหม เห็นไหมดีใจไหม
ขอบคุณมาก ขอบคุณลูกขอบคุณ
7,000 กว่าเลยเห็นไหมง่ายไหม
หาตั้งเดือนก็ไม่ได้
หาทั้งเดือนก็ไม่ได้เห็นไหม
จริงๆจริงๆ
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย 7,139 บาท ง่ายไหม เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่มันจะขึ้นบอกเลยอ่ะทีนี้วิธีถอนกดเข้าไป อย่าไปกดคำว่าแลกเปลี่ยนเหรียญนะให้กดคำว่าถอนเงิน
ค่ะ
ห้ามเป็นหนี้เด็ดขาดเลยห้ามกู้ตังค์เด็ดขาดเลยรู้ไหมเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ ค่ะถ้าได้อันนี้ก็จะไม่กู้เลย
อย่าไปกู้เอาไปคืนเขานะ
จ้ะ
อันนี้ไปคืนนะผมใช้หนี้รายวันให้
จ้ะ
แต่ผมให้ป้าติดผมให้ป้า30,000นะ ให้ป้าเก็บไว้แล้วป้าไปใช้หนี้10,000แล้วเอาติดตัวไว้20,000
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อกี้ป้าได้ของขวัญอีก10,000 กว่าบาทเห็นไหม
ค่ะ
หาเงินง่ายไหม
ขอบคุณมากนะลูก
แต่ป้าต้องไปใช้หนี้เขานะ
จ้าใช้จริงๆพรุ่งนี้
ถ้าผมถามพี่อันนี้แล้วเขาบอกว่าป้ายังไม่ได้ใช้หนี้ผมเอาคืนเลยนะ
เอาไป จ้าจ้าอืม ป้าจะเอาไปคืน
อนุโมทนาสาธุนะครับพี่ๆทุกคนที่มาให้ของขวัญป้ากับพี่เขาเมื่อกี้นี้นะครับพี่อุใช่ไหม พี่อุกับป้าครับรอดตายแล้วทำอะไรก็ได้อย่าเป็นหนี้ดีที่สุดเพราะถ้าเป็นหนี้เนี่ยหนึ่งเครียด นอนไม่หลับต้องมานั่งหาเงินใช้หนี้จ่ายดอกถูกไหมแต่ถ้าเราไม่เป็นหนี้เนี่ยเราต่อให้เราไม่มีตังค์แต่เราก็ไม่มีหนี้สินนึกออกไหมเราไม่ต้องมานั่งเครียดเหมือนผมเนี่ยผมหนี้เยอะผมนั่งเครียดทุกวันเลย
เครียดยังไงอ้วนออกอ้วนออก
ครับมันเป็นอย่างนี้แหละเราหาเงินได้แต่ภาระเราเยอะมากๆเลย
หล่อขึ้นเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ยังไงเจอกันใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่าลืมพี่อูอย่าลืมกินด้วยนะแซลมอนซูชินี่
ขอบคุณมากนะคะค่ะกินกินค่ะ
โอเค
อย่าลืมของนะคะ
อ่ะเก็บไปไปละพี่สวัสดีครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับไว้เจอกันไว้เจอกัน
ค่ะ
ไว้มีอะไรทักมาคุยกันผม มีข้อความผมใช่ไหม
พี่มีแต่เรื่องลุงเท่านั้นแหละ
ก็นั่นแหละมีอะไรจะกินอะไรทักมาบอกแล้วกันเดี๋ยวซื้อได้จะซื้อให้